สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ ในส่วนของวิเคราะห์ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ 2560 ตัวแรกนะครับเป็นตัว KKP นะครับ ก็เราคาดการณ์นะครับกำไร Q2 จะทรงตัว Q on Q แต่เพิ่มขึ้น Year on Year นะครับ สินเชื่อในเดือนพฤษภากลับมาขยายตัวนะครับ หลังจากที่เดือนมีนาถึงเมษาสินเชื่อทรงตัว ในสินเชื่อในเดือนพฤษภาเนี่ยกลับมาสู่ขยายตัวสูง 2.34% month on month ทำให้สินเชื่อเติบโตจากสิ้นปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 3.4% แล้ว น่าจะทำให้สินเชื่อ Q2 เนี่ยน่าจะเติบโตได้ประมาณ 2.5% Q on Q นะครับ โดยทางฝ่ายเชื่อว่าสินเชื่อที่เติบโตมาจากสินเชื่อธุรกิจนะครับ คาดการณ์ว่ากำไร Q2 จะอยู่ที่ 1,500 ล้านทรงตัว Q on Q อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับ Q2 เมื่อปี 59 กำไรจะเติบโตถึงประมาณ 19% นะครับ ถึงแม้ว่าจะคาดทั้งรายได้ดอกเบี้ยและรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเติบโตไม่มากนัก แต่การตั้งสำรองผลขาดทุนจากการขายรถยึดที่ลดลงนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้ผลประกอบการเติบโตสูงขึ้นนะครับ คงราคาพื้นฐานที่ 75 บาทนะครับ ทยอยซื้อนะครับ มองกำไรปีนี้นะครับอยู่ที่ 6,000 ล้านเพิ่มขึ้น 8% โดยสินเชื่อจะเติบโตหลังจากหันมาปล่อยสินเชื่อที่ไม่ใช่สินเชื่อเช่าซื้อมากขึ้นแล้วครับ และแนวโน้มที่ดีของรายได้ค่าธรรมเนียมกองทุน Thailand Future Fund ประกอบกับปันผลที่โดดเด่นทำให้ทางฝ่ายแนะนำทยอยซื้อโดยคงราคาพื้นฐานที่ 75 บาทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนวันนี้ครับ สวัสดีครับ